สวัสดีครับ ผมอ๊อฟจากช่องเรื่องเล่าของคนที่หมดจากพนันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพนันสล็อต หรือบาคาร่าหรืออะไรอื่นๆอีกมากมายนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในคลิป EP ที่ 36 นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ ทุกคน เลิกพนันกันได้ไหม ใครที่ยังเลิกใหม่ๆก็เอาใจช่วยนะครับ ให้มันผ่านไปให้ได้เวลาจะเป็นเครื่องพาเราออกไปนะครับ แล้ววันนี้ผมก็มีเรื่องราวของน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ซึ่งน้องก็ได้คุยกับผมตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว ผมเองก็ ยังไม่ได้ลงคลิปให้น้องนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ ทำคลิปให้น้องเลยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับน้องแจ๋วนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของน้องแจ๋วโดยสังเขปไปพร้อมๆกันนะครับ น้องแจ๋วอายุ 38 ปี ทำงานเป็นสาวออฟฟิศในกทมนะครับเงินเดือน 40,000 บาท เยอะไหมครับเยอะนะ น้องแจ๋วก็มีแฟนนะครับ น้องเริ่มเล่นพนันเมื่อปี 2564 นะครับ อ่ะผมให้ 3 ปีเลยเนาะ พนันที่น้องเล่นก็คือไอ้เจ้าตัวบาคาร่านี่แหละครับ ค่ายที่เล่นก็คือสาวใส่เสื้อใน ทุกคนรู้อยู่นะครับ หลักการแทงของน้องคือน้องเป็นคนชอบแทงน้ำเงินนะครับ ก็คือ player ชอบมาก โบนัสน้องไม่ค่อยลงนะครับ จังหวะที่ไพ่มันปิงปอง ก็คือ จากน้ำเงินไปหาแดงสลับกันอยู่เงี้ยน้องจะชอบแทงนะครับ น้องบอกว่าในครั้งก่อนนะครับ น้องจะเข้าดูห้องอย่างนี้แหละ ถ้าเจอห้องไหนมันปิงปองอย่างนี้ สลับกันไปสลับกันมาน้องจะเข้าไปแทงเลย เต็มที่ไม่เกิน4ไม้ยังไงก็ต้องบวก ในปี 2565 น้องหาเงินจากบาคาร่าได้มา 300,000 กว่าบาท ในตอนนั้นน้องก็เอาไปซื้อแหวนซื้อทอง แล้วก็โกหกแฟนมาโดยตลอดนะครับแฟนก็ไม่รู้ว่าน้องติดพนัน น้องก็แต่งเรื่องโกหกแฟนไปทั่วนะครับ บอกว่าเอาเงินไปปล่อยในบริษัท ได้ดอกมาเยอะมาก แฟนก็หลงเชื่อนะครับ เพราะว่าเชื่อใจแฟนตัวเองนะครับ เพราะอยู่กินด้วยกันมา10 ปี น้องเล่าให้ผมฟังว่า ในปี 2565 เนี่ยมันเป็นปีทองของการเล่นพนันของน้องนะครับ ไม่ว่าน้องจะเข้าไปเล่นเวลาไหนเนี่ย คืออาจจะได้กำไรแน่ๆนะครับ 200-300 บาท เงิน 200-300 มันก็ไม่ใช่น้อยนะครับ คือกินเนี่ยมันกินไม่หมดแน่นอน มันก็มีเสียเหมือนกันนะครับแต่น้องสามารถคุมพฤติกรรมของตนเองได้ คุณภาพชีวิตก็ดีมากนะครับเงินในบัญชีก็เยอะ ทั้งเงินเก็บของตัวเอง ทั้งเงินเก็บของแฟน แล้วเงินที่ได้จากการพนันอีก ตอนนั้นน่ะ มีเป็นล้านนะครับ สุดยอดมาก บางคนเนี่ยไม่เคยเห็นเงินล้านเลยนะครับ เคยเห็นแต่เงินหมื่น แล้วน้องก็เล่นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วในปี 2566 น้องก็เริ่มเสียนะครับณตอนนั้นคือน้องแทงอะไรก็ไม่ถูก แล้วก็ได้ไปศึกษา พวกกลุ่มนำแทงต่างๆไปดูแนวทางเฮียพาปั่น แล้วก็แทงตามเขาแล้วก็มีถูกบ้างผิดบ้างแต่โดยรวมแล้วมันจะผิดซะมากกว่าถูก ทีนี้น้องก็ได้ตัดสินใจสมัครเว็บใหม่เรื่อยๆนะครับ เพราะน้องมีความคิดว่าถ้ายุทธใหม่มันจะต้องแจก แต่ที่ไหนได้ครับ พอเล่นไปเล่นมามันก็เหมือนเดิม แล้วน้องเองก็ได้ย้อนกลับมา user เดิมนะครับ เพราะว่า user เดิมนี่มันเคยแจก น้องเคยได้ ก็หยามใจนะครับ แล้วมีจังหวะช่วงหนึ่งนะครับ ที่น้องเสียก่อนประมาณ 15,000 แล้วน้องก็กลับมาได้นะครับ แล้วในตอนนั้นก็ลองได้แทงไม้ละหมื่นดูปรากฏว่ามันเข้า ตอนนั้นได้ทั้งไพ่คู่ได้ทั้งซิก ได้ทุกอย่างเลยนะครับ8หลัง9หลังบ่อยมาก บวกมา 50,000 นะครับ น้องดีใจมากนะครับ คิดว่าตัวเองมีสติ แล้วก็ถอนเงินออกมานะครับ ซื้อแหวนซื้อทองเหมือนเดิมนะครับ เดินคุยบอกเพื่อนๆว่าตัวเองมีสติในการเล่นมาก พวกเพื่อนๆเขาก็เตือนนะว่า แจ๋วอย่าเล่นเลย ไอ้พนันออนไลน์เนี่ยมันทำให้ใครหลายคนเนี่ยหมดเยอะมาแล้ว มีคนเตือนน้องหลายคนนะครับ และไอ้พวกเพื่อนๆน่ะ ที่เขาเล่นเหมือนกับแจ๋วนี่เขาก็บอกว่าไม่ต้องไปฟังเขาละแจ๋วถ้าเราเล่นอย่างมีสติยังไงก็ได้ คนเราก็มีสองความคิดเห็นอยู่แล้วนะครับคือความเชื่อและไม่เชื่อเกี่ยวกับเรื่องพนัน ในตอนนั้นน้องแจ๋วไม่เชื่อนะครับคิดว่าตัวเอง มีระบบการจัดการที่ดีกับเรื่องเงินแล้วก็พฤติกรรมของตัวเองนะครับ แล้วก็เล่นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วพอเข้าปี 2567 ปีนี้เป็นปีไหนะของน้องแจ๋วเลยนะครับ เพราะว่าน้องแจ๋วเริ่มโดนมันกินแล้วนะครับ น้องแจ๋วเข้าไปแทงปิงปองในห้องไหนก็แล้วแต่ก็คือ แดงสลับน้ำเงินนะครับโดนมันกิน ทุกห้อง บางทีเติมเงินเข้าไป 20,000 ยังไม่พอ20 นาทีเลยนะครับหมด หวังเพียงกำไรแค่ 400 ถึง 500 บาทเองนะครับในตอนนั้น แล้วก็โดนทุกวันโดนทุกเดือน เดือนละ 40,000 มีแน่นอนนะครับตามที่น้องเล่าให้ผมฟัง ยังไม่หยุดนะครับแล้วก็เล่นมาเรื่อยๆ แล้วประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับ น้องหัวร้อนมาก ในตอนนั้นน้องหยุดงานเลยนะครับ มันเป็นวันหยุดของน้องแน่นอนนะครับน้องก็ต้องเล่น คุณลองคิดดูนะครับเล่นตั้งแต่6 โมงเช้าสู้รบกับมันอย่างนั้นแหละผลัดกันได้ผลัดกันเสีย ผมเคยพูดนะครับ ถ้าเรายืนระยะอยู่กับมันนานๆคนที่พังก็จะคือตัวเรา แทงไม้ละหมื่น แทงไม้ละ 20,000 จากปกติตัวเองอะแทงไม้ละ 1,000 บาทเองนะครับ นี่แหละครับอาการคนหัวร้อน แล้วครึ่งวันนะครับหมดไป 300,000 ทุกคนฟังไม่ผิดแน่นอน บางคนบอกว่าพี่อ๊อฟหมดได้ไง ไม่น่าจะหมดเนาะ มันหมดจริงๆนะครับ สมมติถ้ามันมี10ไม้คุณถูก3ไม้นี่คุณก็ขาดทุนแล้วนะครับ แล้วไอ้ไม้ที่คุณแทงถูกมันอาจจะเป็นไม้ละ 200-300 ก็ได้ แต่ไม้ละหมื่นคุณผิดนะครับ นี่แหละครับไอ้เกมบาคาร่าค่ายสาวใส่เสื้อในเนี่ย มันทำให้คนอื่นหมดเยอะมาแล้วนะครับลูกศิษย์ของผมโดนไป 4-5 ล้านแล้วนะครับ แล้วน้องก็ เล่นเรื่อยๆนะครับช่วงบ่ายนี่ยิ่งหนักนะครับใจเริ่มร้อน เติมเข้าทีละ 100,000 200,000 บาทแล้วก็หมดอีก 200,000 นะครับเป็น5แล้ว 500,000 ทีนี้ในตอนนั้นแจ๋วบอกว่า พอแล้วไม่เอาแล้ว คุณเชื่อไหมหยุดได้ประมาณ2ชั่วโมง ในช่วงประมาณ4โมงเย็นเนี่ยเติมเข้าไปเล่นนะครับ รีบเล่นเลยในตอนนั้นแฟนของตัวเองอ่ะ หรือแฟนของแจ๋วอ่ะ กำลังจะเลิกงานมาแล้วครับกลัวแฟนรู้ รีบอัดเลยนะครับ รีบเดิมพัน แล้วก็เสียนะครับเสียไปอีก 200,000 บาทเป็น 700,000 เลยนะครับ โอ้โหหนักเครียดเลยนะครับ แล้วพอแฟนกลับมาตัวเองก็ไม่คุยด้วยนะครับเพราะว่าอาการของคนเสีย มันหนักมาก มันบอกไม่ถูก ถ้าใครไม่เคยเจอกับตัวนี่จะไม่มีวันรู้นะครับ แฟนก็กินข้าวอร่อยๆส่วนแจ๋วก็ไม่กินนะครับบอกว่าอิ่มแล้ว แต่ในใจตัวเองอยากตามทุนคืนนะครับ แล้วหลังจากนั้นมาช่วงประมาณ4 ทุ่ม แฟนของแจ๋วได้นอนหลับแล้วนะครับแจ๋วไม่ยอมนะครับ โอนเงินเข้าไปเล่น ทั้งเงินเก็บของตัวเองทั้งเงินเก็บของแฟน ถลุงไปกับสาวเสื้อในหมดเลยนะครับ แล้วรอบนี้แจ๋วโดนไป 500,000 นะครับ หมด1 ล้านพอดีเลยนะครับ แล้วแจ๋วเองก็เครียดนะครับ ในคืนนั้นเนี่ยนอนไม่หลับทั้งคืนเลยนะครับ กระสับกระส่ายกระวนกระวาย เสียดายเงินที่ตัวเองเสียไปนะครับ หลักๆก็คือน้ำตาไหลแล้วก็ร้องไห้ด้วย พอเช้ามาแฟนเห็นหน้าตาของแจ๋ว บวมนะครับก็เลยถามว่าเป็นอะไร แจ๋วก็บอกว่าแมลงเข้าตานะครับนอนไม่หลับทั้งคืน แล้ววันนั้นแจ๋วก็ได้ลางานนะครับ ไปทำงานไม่ไหวเพราะเครียดจัด แล้วก็ได้ไลน์มาหาผมนี่แหละ บอกว่าพี่อ๊อฟ หนูเพิ่งเล่นพนันหมด1 ล้านบาทเล่นค่ายสาวใส่เสื้อในค่ะพี่อ๊อฟ ผมเองก็พูดกับน้องว่า ไม่เป็นไร มันหมดไปแล้วทำยังไงได้ เราต้องรู้จักยอมแพ้เพราะมันเป็น AI แล้วน้องก็ถามว่าพี่อ๊อฟหนูจะสามารถเลิกพนันได้ไหมพี่ หนูไม่อยากอยู่กับวงจรนี้อีกแล้ว หนูเครียด หนูไม่อยากหมดอีกต่อไป ผมเองก็พูดกับน้องว่า มันก็มีแค่วิธีเดียวหนูก็จะต้องบอกกับแฟนของหนู ถ้าหนูไม่บอกกับแฟนของหนูหนูจะไม่สามารถเลิกพนันได้ หนูก็จะอยู่อย่างนี้แหละพอมีเงินหนูก็จะเข้าไปเล่น พี่มั่นใจเลยพี่กล้าฟันธงเลย น้องก็บอกว่าถ้าแฟนหนูรู้เขาต้องด่าหนูแน่นอนเลยเพราะเงินบางส่วนมันก็เป็นเงินเก็บของเขาด้วย แล้วก็เงินของหนูด้วย ผมก็พูดกับน้องว่า เรายังไม่ลองเลยนะ เราอยากให้เขารู้เองเหรอ ถ้าเขารู้ตั้งแต่ตอนนี้มันยังพอช่วยแก้ไขปัญหาได้นะ เอาเถอะนะพี่เคยพาคนเลิกมาหลายคนแล้ว โดยรวมนี่ถ้าเขาเลือกบอกแฟนตัวเองเนี่ย อนาคตเขาก็จะดีสภาพจิตใจเขาก็จะดี ความเป็นอยู่เขาก็จะดีขึ้น แต่ถ้าเลือกที่จะไม่บอกเนี่ย ความเครียดอาการวนลูปมันก็จะอยู่ในหัวงั้นแหละ เชื่อพี่เถอะ พี่เห็นคนมาเยอะ คนเสียมากกว่าเรานี่เขากลับมาได้ก็มีคนเล่นพนันส่วนใหญ่เนี่ยจะกลัวคนที่เรารักคอยจับผิดพฤติกรรมของตัวเราอยู่นะครับ เวลาเราจะเติมจะฝากเล่นเนี่ย เราจะแย้งๆนะครับกลัวว่าถ้าเราโอนเงินเข้าบัญชี ไปหาเว็บพนันแล้วเนี่ย ข้อความมันก็จะเด้งขึ้นที่โทรศัพท์มือถือของเขานะครับ หรือไม่เขาก็เช็คประวัติแอปการโอนเข้าโอนออกนะครับผม นั่นแหละครับนี่ก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับผม ผมเองก็ได้แนะนำแจ๋วหลายๆเรื่องนะครับสอนเทคนิคต่างๆหลักๆก็ให้บอกความจริงกับแฟนนะครับแล้วแจ๋วก็จะทำตามผมนะครับ หาโอกาสเหมาะๆบอกกับแฟนนะครับ ดีกว่าให้เขารู้เองนะครับถ้าเขารู้ตั้งแต่วันนี้ เราก็จะได้สบายใจนะครับ แล้วก็จะได้เปลี่ยนตัวเองไปในทางที่ดีขึ้น นี่ยังสามารถกลับตัวได้นะครับผม อายุมันยังแรงอยู่นะครับคุณเห็นไหม ถ้าผมไม่ทำอย่างนี้ ถ้าผมไม่บอกวิธีอย่างนี้ ยังไงน้องก็ไม่สามารถเลิกพนันได้อันนี้ 1,000,000% เลย เพราะน้องยังมีความต้องการอยู่ เพราะฉะนั้นจะต้องให้คนที่เรารักมาจัดการพฤติกรรม มาสอดส่องมาคุมความประพฤติ แล้วในที่สุด พอเวลามันผ่านไป น้องแจ๋วคนนี้ก็จะเป็นคนใหม่แล้วก็เลิกพนันได้นะครับแล้วก็รักแฟนตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม นี่แหละครับทุกคน ทุกคนพยายามฟังเอาไว้นะครับแล้วก็เตือนสติตัวเองถ้าใครยังติดพนันอยู่ในตอนนี้ ถ้าคิดว่าตัวเองไม่สามารถจัดการเรื่องเงินทองได้แล้วก็ให้แฟนเราเข้ามาช่วยนะครับ ให้ญาติพี่น้องของเราเข้ามาคุมความประพฤติของเรานี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับผมสุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ สู้ต่อไป เลิกพนันให้ได้ ใครที่ยังหนักอยู่ในตอนนี้ ก็ไม่เป็นไรนะครับฟังคลิปไปเรื่อยๆ แล้วพยายามบอกความจริงกับทุกคนในบ้านนะครับว่าเราติดพนันให้เขาช่วยแก้ไขปัญหาให้ แล้วอย่านำมือของตัวเองไปกดเลื่อนหา โอนไปหาเขานะครับ ตัดทุกช่องทางต่างๆ ลบแอปธนาคารออกวันต่อวันนะครับ หากิจกรรมทำ แล้วก็ ฟังคลิปให้มากๆนะครับ อย่างคลิปของผมมี 300 กว่าคลิปเนี่ย คุณฟังได้เลยนะครับ แล้วคุณก็จะได้รู้ แล้วคุณก็จะได้เข้าใจนะครับ แล้วก็จะไม่ อยากเล่นพนันต่อไปเลยนะครับผม โอเคนั้นผมต้องขอจบคลิป EP ที่ 36 ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ